วันนี้เราก็จะมา มาอะไรวะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเด็กใหม่กันนะครับ แต่ว่า วิวแปดร้อยอ่ะเราจะไปเรียนเด็กใหม่ ได้ไง เราอาจจะไม่ได้ไปเลื้อนเด็กใหม่ เราอาจจะโดนเด็กใหม่เลื้อนแทน เพราะฉะนั้นเราก็ควรต้องไปหารหัสมาซื้อกันนะครับ งั้นก็หากคุณกำลังขี้เกียจฟาร์ม Blox Fruits และขอแนะนำนี่เลย ร้านไก่ตันที่ขายโคตรถูก ออนเซนช็อป มีทั้งระบบสุ่มที่ไม่เกลือ และยังมีกล่องสุ่ม วี สี่ ที่โคตรถูกโคตรคุ้ม หรือจะซื้อไก่ตันตึงๆเลยก็ได้ มีทั้งไก่ตันโมจิตื่น ไก่ตันดาบคู่ ไก่ตันผลเสือ และมีให้เลือกซื้ออีกมากมาย มีเพจพร้อมบริการ อย่าลืมมาซื้อเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ โอเคทุกคนนี่คือ โอ้ รหัสที่ซื้อมาเป็นผลพระเหรอ ไม่ได้แย่นะ ไหนดู item สิ เฮ้ย มีดาบคู่ คุ้มละ คุ้มละ คุ้มแล้วไหม โอเค โอเค ถือว่าเป็นหกหมัดดาบคู่นะครับผม ได้มานะในราคา สิบห้า บาท คุ้มไหม คุ้ม คุ้มแหละ แต่ก็เอาไปแจกอยู่ดีทุกคน เรามีรหัสแล้ว สิ่งที่เราควรทำต่อไปก็คือไปเรือนใช่ไหม แต่ว่าเรามันกากมากเลยนะ งั้นเราต้องไป เราต้องไปโลกหนึ่งกันนะทุกคน แต่ว่าแล้วมันไปยังไงล่ะ เรียบร้อยทุกคน แล้วเราก็มาแล้วเซิร์ฟเวอร์แรก เราสู้กับคนอื่นไม่ไหวหรอก เราต้องมานี่ อุ๊ย มันก็มีคนทำเหมือนเราวะ แล้วทำไมต้องเหนื่อย โอ๊ย โอ๊ย ไอ้เหี้ยทำไมมันกล้ามเนื้ออ่อนแรงขนาดนี้วะเนี่ย โอเคทุกคน น่าจะตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรปะ เดี๋ยวผมขอดูของก่อน มีอะไรขายไหมครับพี่ โอ้เอ้ย โดนัท ผลโมจิว่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยนะกัน โอเคทุกคน เราจะไปเกาะลิงกันนะครับ เกาะลิงน่าจะมีคนเยอะนะ นี่ไง แล้วเราซื้ออันใหญ่ไปเลยแค่นั้น เราซื้อเรือใหญ่เลย เรารวย เรามีเงินตั้งยี่สิบเอ็ดล้าน อุ้ยแต่ ไอ้เหี้ยลืมใช้ได้เกียว เอาใหม่เอาใหม่ ครั้งนี้ใช้ได้เกียวละ เออ สตาร์ทติดง่าย ใช่ได้เลยคะ ใช้ได้เกียวครับ เฮ้ย เราต้องทำตัวกิกกี้หน่อยดิ เราต้องเอาของออก เอาเป็นดาบเซเบอร์แล้วกันนี่ เออ ไม่มีใครรู้ นี่แล้วเราคือ God Human เนี่ย แบบโคตรแบบธรรมดา เฮ้ย ทำไมอะไรเต็มไปหมดเลยวะนะ ทำอะไรกันวะนะ โอ้ โอ้ยโอ้ย กูจะบาเรือไม่ได้มาโดนเรือเฮ้ย บายด้วย โอ้ยแล้วแล้วดูดิ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น โอ้ยหนีหนีหนีกลัว เซิร์ฟนี้มันไม่มีแบบผู้เล่นใหม่มีแต่แบบผู้เล่นแบบโหดเหี้ยมอำมหิตอะเราเราเราอยู่ไม่ได้หรอกทุกคน ไปดีกว่า เรามาอีกห้องหนึ่งละ มาดูกัน ไม่มีไม่มีคนอยู่เกาะนี้เลยวะเฮ้ยนั่นไงมีอยู่มีอยู่ ไปไปดูกันดีกว่าทุกคน เฮ้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฮัลโหล คุณกำลังทำอะไรครับไม่ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นไม่ฉันไม่ฉันไม่ Why ทำไมถึงไม่พูด ตูดตูดตูด ไม่มีสายจากที่ท่านเรียกในขณะนี้โปรดรอสาย เออ พูดได้พูด ไอ้ not speak แล้วก็ไม่พูดเลย ไอ้ไม่คนหนึ่งละเฮ้ย bro สวัสดีพวกฉันสามารถช่วยคุณได้ เฮ้ยเขามีสองดาบเราต้องโชว์สองดาบบ้างปะ นี่ไง เฮ้ย เขาสี่เบอร์ เอ้าน่ะเป้าหมายแล้วเป้าหมายต่อไปของเรา ใครเขาขึ้นเรือกันไม่มีเนี่ยตามไปก็ถึงแล้ว มันลำบากจังเลยรู้งี้ซื้อเรือมาดีกว่า ไปไปไปทุกคน เฮ้ยก่อนจะไปขอทีนึง <laughs> เฮ้ยเขาเขาพยายามเบี่ยงเขาพยายามเบี่ยง อ่า เฮ้ เอ้ยเอ้ย เขาเขากำลังหยุดพิมพ์ โอ้ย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 ใจเย็นโบ คำดาว ทุกคนเมื่อกี้เขาตีเราอะ เดี๋ยวพอเขาใกล้ถึงปุ๊บเรา ฆ่าเขาเลยเพียว เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรในดงไผ่ทั้งนั้นแหละ บาย What the fuck bye อย่าบอกนะจะออกอีกอะ อย่าจะใจเย็นโบ ไม่ให้ออกไม่ให้ออก ไม่ออกอย่าออกได้ไหม อย่าออกได้ไหมหาคนเลยไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นครับพี่ นั่ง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 ดีๆแล้วนั่งดีๆแล้วไปเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยเรือพังเรือพัง นั่งนั่งนั่งดีๆแล้ว เขามองหน้าเราเราเขาไม่ไปกูก็ไปไปเอากูด้านดิ ผมอยากลองตีเขาสักทีหนึ่งเอ้ย ปะอุ้ย โอ้ย ลาก่อย ผู้เล่นใหม่มักจะไปไหนกันทุกคนก็ต้องไปเกาะนั่นปะเกาะลิงเรากลับไปที่เดิมดีกว่าเมื่อกี้เราเห็นผู้เล่นใหม่เพิ่งฟาร์มไปแต่ว่าเขาน่าจะฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปเกาะใหม่ละ มาถึงแล้ว วินั่นไง ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่มาตัวสีทองวะน่ะ มันไม่มีเสียงประชิง อุ้ย Sorry bro ดี เฮ้ สวัสดี สวัสดี ฉันบุ๊บวิบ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 พ่อ ไม่ไม่มีคนเล่นกับผมเลยวะครูทุกคนเซิร์ฟนี้สงสัยมัน สงสัยเราจะไม่ได้อะไร ก็คงจะจบแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราสุ่มผลให้เขาดีกว่า สงสารเขาอะไรอย่างเงี้ย ได้ป่าวะ ถ้าได้ผลดีเดี๋ยวให้เขาเลย ฟาคอน อยู่ไหนมะเขาอยู่ไหนอะเผื่อเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ เผื่อไปบิน <laughs> ได้ปะวะเคนซอมา นี่ไง you want อุ้ย บินเลย นายต้องการผลไหม ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ทุกคน ไม่เป็นไร เขาไม่ต้องการกูยัดเยียด เอาไป เอาไปเด็ก เอาไปเด็ก ไปแล้ว ไปแล้ว แล้วฉันจะคิดถึงนายนะไอ้ฟอลคอน จู่ๆก็ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวผมซื้อเรือให้ นี่ โอเคทุกคน เหมือนเขาจะไปตีไอ้ ฉลามนะ เดี๋ยวเรารีบชิ่งไปฆ่าก่อนเลยดีกว่า ให้เขารู้สึกแบบเสียดาย อารมณ์แบบ <laughs> เอาเฮ้ย
Nope.
ขโมยเอ้ยไม่ทัน อารมณ์แบบมึงทำทำไมอ่ะ มึงทำทำไม โอเค คลิปนี้ผมว่าอย่าไปเลื้อนเยอะเลยดีกว่า เดี๋ยวจะโดนคนดูว่าเอา อันอันนี้ก็คลิปทำเล่นๆนะครับ ไม่ได้จริงจังแล้วก็ไม่ได้คิดจะมาเลื้อนอะไรขนาดนั้น ถ้าใครอยู่ในคลิปก็ฝากขอโทษด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย